สวัสดีค่ะ อ่ะ วันนี้จะมาให้เคล็ดลับ ช่องทางในการหาเงินบนโลกออนไลน์เนาะ อ่ะ ก็แนะนำตัวนะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เราชื่อนิดนะคะ นิตยากรโสภา เป็นคนขอนแก่นนะจ๊ะพี่น้องนะคะ บ้านอยู่แว้งหน่อยจ้ะพี่น้องนะคะ อ่ะ บ้านอยู่บ้านละหารบึงบัวทองนะจ๊ะพี่น้องนะคะ เป็นอาศัยอยู่ห้องเช่านะคะ อยู่ที่นนทบุรีนะคะทุกคน ปัจจุบันนี้ทำ YouTube นะคะ ทำช่อง YouTube เกี่ยวกับเรื่องของการทำความดีนะ เกี่ยวกับการสร้างตัวตน สอนในเรื่องของพัฒนาความรู้ความสามารถ แล้วก็การลงมือทำแบ่งปันธรรมะด้วย เพราะเหมือนอะไรที่มันดีอ่ะ ก็จะเอามาใส่ช่อง YouTube อ่ะ ปัจจุบันนี้จะเน้นปั้น YouTube ปกติจะไป TikTok บ้างแหละ ไปทางไหน ตอนเย็นเนี่ยจะทำเพจ ตอนกลางวันเนี่ยจะอยู่ YouTube กับ Facebook ค่ะทุกคน อ่ะ เราจะมาให้ช่องทางในการหาเงินเนาะ อันดับแรกเพื่อนๆต้องหามีสมุดสักหนึ่งหนึ่งอันก็ได้นะ คือจะมาแบ่งปันในเรื่องของการตั้งเป้าชีวิตเนาะเพื่อนๆ ให้เราเขียนทุกสิ่งทุกอย่างที่เราไม่ชอบลงไปในสมุดแล้วก็ขยำทิ้งหรือเผาทิ้งก็ได้นะ แล้วก็เขียนข้อดีค่ะ ของตัวเองลิสต์ออกมาให้หมด หรือเป้าหมายชีวิตที่เราอยากได้จริงๆ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ที่เราอยากทำหนึ่งละอ่ะ เพื่อนๆอาจจะกำลังมองหาช่องทางการเงินอยู่เนาะ พูดถึงเรื่องการเงินเนาะวันนี้นะ เรื่องการหาเงินเนาะ อ่ะ อันดับแรกค่ะ สำหรับกรณีคนที่อาจจะเงินไม่ได้มาก ไม่พอใช้ หรือคนที่มีเงินก็ช่างนะ หนึ่งละถ้าคนถ้ากรณีที่สมมุติว่าเราอ่ะไม่ได้มีตังค์เยอะทำยังไงนะ ก็มองหาช่องทางหาเงินมากขึ้นหรือเก็บเงินค่ะ อย่างเช่นกรณีที่เป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกอย่างพี่ค่ะ พี่ได้เงินจากสามีใช่ไหมอ่ะ พี่ก็เก็บเงินไว้ แล้วพี่ก็เอามาซื้อสบู่ล้างหน้ามาใช้มาขายด้วยอย่างเงี้ยค่ะ นะ แล้วก็มาสั่งตัว test มา test แล้วก็มาขายด้วยสร้างแบรนด์เป็นของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนๆก็สามารถทำได้ อาจจะไปหาซื้อสินค้าบนโลกออนไลน์มาใช้มาขายก็ได้นะ ลองขายสักหนึ่งตัวก่อน ลองใช้ลองขายไปด้วยเรียนรู้ไปด้วยนะ เนี่ยแหละเพื่อนๆก็จะมีรายได้มากขึ้นนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่จะเล่าให้ความเข้าใจให้ก่อนนะ ให้เราเปลี่ยนความคิดแล้วใช่ไหม แล้วก็ลงมือทำแล้วมันจะเกิดผลลัพธ์ แต่เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะ ตัวอย่างเช่นเหมือนพี่นิดทำช่อง YouTube เนี่ย เราก็ตั้งเป้าไว้แล้วว่า ตึ๊ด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  เราตั้งเป้าค่ะนะ เอาความชัดเจนให้ว่า วันนี้ไม่ต้องมาสนใจใครว่าใครจะว่ายังไง เรา ฝันใหญ่เนาะทุกคนอ่ะ ยกตัวอย่างเช่น คุณมาทำ YouTube เนี่ยเพื่ออะไรนะหนึ่งเพื่อจะมีรายได้จากช่อง YouTube จริงไหม เพื่อมี Passive Income อ่ะ คุณก็ขยันทำเลยค่ะนะ เราก็ขยันทำเลย คิดดีพูดดีทำดีอารมณ์ดีระหว่างทาง ไม่โกรธไม่ด่าไม่ว่าใคร ใครเขาจะพูดว่าอะไรเรายังไงก็ช่างเขานะคะ ให้ท่องคำนี้ไว้ เราทำดีที่สุดแล้ว เราตั้งใจทำดีที่สุดแล้ว ส่วนใครเขาจะว่าอะไรก็ปล่อยวางนะคะ ก็ให้อภัยไปหาทางผ่อนคลายอย่างเงี้ยค่ะนะ แล้วการที่ทำ YouTube เนี่ยเพื่ออยากจะมี Passive Income จากช่อง YouTube เราต้องมีคนติดตามเท่าไหร่เราตั้งเป้าค่ะ อ่ะหนึ่งล้านคนใช่ไหม อย่างนั้นเราก็ต้องขยันทำ อย่างพี่ก็กล่าวว่าหนึ่งปีจะให้ได้ล้านคนใช่ไหม พี่ก็กล่าวแล้วว่าให้เดือนละพันคน พันสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหมื่นหมื่นหนึ่งหมื่นสองก็ได้แค่หมื่นสองพัน ปีหนึ่งเนาะอ่ะไม่แน่อาจความขยันของเราฟ้าดินเห็นทำบุญทำทานอยู่ทุกวัน พี่อาจจะมีคนติดตามเป็นล้านล้านคนก็ได้นะ อะไรแบบนี้ค่ะนะ อืม ถ้าเราทำไม่หยุดเนี่ยพี่ได้ตั้งเป้าหนึ่งปีเลยในการทำช่อง YouTube แล้วก็มีเป้าหมายด้วยว่า ถ้าใครที่มาเรียนรู้กับเราทุกคน มันจะมีหนึ่งในล้านคนเนี่ย ที่มาร่วมทำธุรกิจกับพี่นิดเนี่ยนะ เพราะว่าพี่ขายสบู่ล้างหน้า พี่ต้องการ ให้คนที่มาติดตามกับเราเนี่ย ให้เขามาซื้อสินค้ากับเรา แล้วก็มาขายกับเรา อยากให้เขามีรายได้ไปด้วยกัน อยากให้เขารอด อยากให้เขารวยไปด้วยกัน นี่แหละคือเป้าหมายของพี่ค่ะ หนึ่งแหละอยากให้คนที่มาติดตามมีความสุข มีสติปัญญาดีในการประกอบอาชีพ อยากให้คนที่มาติดตามได้มีรายได้ไปกับเรา เขาจะมาทำกับเราหรือไม่ทำพี่นิดไม่ซีเรียส แต่ขอเจอคนดีมีบุญ เจอคนที่กล้าคิดกล้าทำ เจอคนพร้อมลุย รักกันจริง รักตัวของแม่นิดอะ ให้เป็นแบบที่พี่นิดเป็นแบบนี้นะคะ เราก็นี่แหละ อยากได้แบบนี้นะคะ เพราะที่ผ่านมาเราก็เคยสมปรารถนามาก่อนเนาะ เนี่ย นี่แหละทุกคนต้องมีเป้าหมายให้ชัดเจนว่าทำ YouTube เพื่ออะไร ทำ Facebook เพื่ออะไร อ่ะ จะช้าหรือเร็วนะ สมมุติว่าเราอยากได้ไวเราก็ไปทำ Facebook อย่างเงี้ยค่ะ อย่างที่นี่ทำ YouTube ก็แชร์ไป Facebook มันก็ผลผลพลอยได้ดี เราก็หาเพื่อนใน Facebook ทุกวันทุกวัน ก็ส่องดูให้มันตรงจริตของตัวเราต่อไปนี้พี่ก็จะส่องเหมือนกันค่ะ ว่าพี่คนนั้นน้องคนนี้เขาชอบทำบุญไหม คนนี้มีปัญหาเกี่ยวกับใบหน้าไหม สมมติว่าเราขายผลิตภัณฑ์ ขายสบู่ล้างหน้าใช่ไหม ขายครีม ขายกันแดด หรือว่าขายขายผลิตภัณฑ์ดูแลหุ่นใช่ไหมคะ หรือว่าเราไม่เคยขายแต่เราจะมาขายเนี่ย เราก็ต้องหากลุ่มเป้าหมายที่เขามีปัญหา คล้ายๆกันกับที่เรามีต้องการกลุ่มลูกค้าเราแบบไหนอ่ะ เราต้องเลือกลูกค้าเราว่า คนที่มีใบหน้าแบบไหนเหมาะสมที่จะมาใช้สบู่ล้างหน้าของเรา แล้วเขาจะหายไปกับเราอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ส่องหาให้เจอค่ะ แต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะซื้อของเราหรือเปล่านะแต่ว่าให้จงเชื่อมั่นว่า เขาอาจจะเปิดใจใช้กับกับของเราก็ได้ แล้วก็ลงมือทำทุกวันจนกว่าเราจะเจอคนที่ใช่เจอลูกค้ามาอุดหนุนของเราของเราอ่ะทุกคน อ่ะ แล้วทำยังไงต่อนอกจากคิดดีพูดดีอารมณ์ดีวันนี้เราจะไปประสบความสำเร็จไม่ได้เลยถ้าเรายังหงุดหงิดหัวเสียอารมณ์เสียโกรธโมโหด่าลูกด่าผัวอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้เรา ไม่มีความสุขในการลงมือทำเนาะพอเราตัดอารมณ์พวกนั้นทิ้งไปแล้วเรามาอารมณ์ดีคิดดีพูดดีทำดีถือศีลห้าได้ อ่าหรือว่าบางทีบางทีบางทีก็ไม่อยากอยากทำมันอย่างเงี้ยค่ะก็บางทียุงหรือมดอย่างเงี้ยอยู่ในบ้านเราเราไม่อยากทำมันอ่ะแต่พอเราทำเราก็ต้องทำบุญให้เขาอย่างเงี้ยค่ะนะเพื่อนๆอืม นะคะ ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากมายก็ทำใจให้สบายถ้าเราไม่ได้ตั้งใจก็ วันหลังก็ไปทำบุญให้เขาแล้วกันเนาะเออถือซะว่าเราเกิดมาเจอกันแล้วกันเนาะ <laughs> เออนะคะก็แบ่งบุญให้เขานะมดน่ะเราไม่ตั้งใจทำเธอนะก็ขอให้เธอไปเป็นนางฟ้านางสวรรค์เนาะขอให้เธอไปผุดไปเกิดนะอย่าได้มาเบียดเบียนเราเลยเราไม่ได้อยากจะทำอะไรเธอเลยนะบอกเขาค่ะนะแล้ววิธีการขายวิธีการลงมือทำค่ะ นะหนึ่งละ ภาษาแรกคือความสุข ภาษากายภาษากายนี่คือแบบภายนอกนี่ค่ะภายนอกต้องแต่งตัวให้แบบ สวยเท่าที่เราสวยได้นะให้เราสวมกันเป็นว่าสมมุติว่าวันนี้เราจะมาเป็น ซี อี โอ ใช่ไหมอ่ะเราอาจจะเริ่มเพิ่งเริ่มต้นใหม่นะเครื่องแต่งกายของเราอาจจะมีเท่าที่เรามีชุดสวยๆเราก็ไม่ได้เทียบเท่า คนสำเร็จแต่ให้เรารู้สึกภูมิใจนะโดยที่เราไม่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครโอ้ยขอบคุณเสื้อผ้านะฉันรักเธอนะใส่แค่นี้ก็สวยแล้วเธอมันสุดยอดเธอมันน่ารักนิดเธอทำได้อยู่แล้วไม่มีอะไรที่เธอทำไม่ได้นี่คือภาษาพูดนะคะภาษาคือคำอธิษฐานจิต หรือพี่สวดคาถาแม่นางกวักไปก่อนหน้านี้ใช่ไหมก็นั่นแหละก็คือการโปรแกรมจิตอ่ะ แล้วภาษากายภายนอกก็ต้องสวมนะให้ตามที่เราสวยได้ สวมกันเป็นสวมยังไงนะยกตัวอย่างเช่น วันนี้เรากำลังทำคลิปสร้างตัวตนใช่ไหมโอ้ยวันนี้มีความสุขมากๆเลยอ่ะเชื่อเลยเถอะผลลัพธ์มาแน่นอนนะ ยกตัวอย่างเชื่อยังไงล่ะสวมกันเป็นโอ้ยวันนี้เราจะเป็นผู้นำหลักล้านเนี่ย เราจะเป็นนายตัวเองแล้วนะต่อไปนี้เราจะหาเงินได้เดือนละแสนเดือนละล้านเย่ให้เราดีใจนะหรือแม้กระทั่งเฮ้ยขอบคุณกล่องนะฉันรักเธอนะให้รู้สึกว่ากล่องของเราที่เตรียมไว้แพ็คของส่งของเนี่ยมันจะขายดีขายหมดอ่ะเขาจะไม่อยู่กับเราแล้วเขาจะไปอยู่กับลูกค้าแล้วเขาจะไปอยู่กับตัวแทนแล้วนะอ่ะให้เราไปคุยกับเขาหรือไม่คุยก็รู้สึกไปก่อนรู้สึกมโนไปเองก็ได้ว่า เรามั่นใจนะแต่ก่อนพี่ก็ไม่ทำเพราะไปเรียนรู้ครูครูสอน แต่ปกติเราแค่ขอพรองค์พ่อเราก็คิดว่าเราจะขายดีขายหมดสุดท้ายมันก็ขายดีขายหมดนะอ่ะแต่ถ้าลองทำดูก็ไม่เสียหายเผื่อมันจะดึงดูดด้วยไวนะ เราขายอะไรอยู่เราก็ขอบคุณขอบคุณมากเลยนะ เราขอแบ่งบุญให้องค์พ่อพระพิฆเนศที่โรงงานนะ ชื่อว่าอะไร บี ยู Skin จำกัดนะ ขอให้วันหนึ่งนะ หนูจะมีโมเมนต์ที่สั่งของที่โรงงานเยอะๆนะป๊าป๊า เพราะหนูมั่นใจในสบู่ล้างหน้าของหนูว่ามันใช้ดีมากๆเลยอะ ทั้งผิวกระชับทั้งหน้าใส ผิวหมองคล้ำก็หายสิวก็ยุบ หนูก็เชื่อว่าลูกค้าใช้แล้วก็ปลื้มกันทุกคน ขอบคุณทับทิม ขอบคุณแตงกวา ขอบคุณอโลเวล่า ขอบคุณฮิตฟาเซล ขอบคุณสบู่กีซลีนก้อนนี้ แปดสิบ กรัม ที่เธอจะออกไปช่วยเหลือผู้คนให้เขาผิวใสหน้าเด็กผิวกระชับ แล้วก็สิวหายเกลี้ยงเลยนะลูกนะ เขาจะได้กลับมาซื้อแล้วซื้ออีกนะ เขาจะได้บอกต่อให้กับเราไงว่าของของเราใช้ดีนะ เธอต้องไปสร้างผลลัพธ์ให้กับลูกค้าให้กับตัวแทนนะ ลูกค้าจะได้รักเรา จะได้ซื้อแล้วซื้ออีก เราจะได้ชวนเขามาขายด้วย เขาจะได้มีรายได้ไปกับเราไง รักนะ เราเชื่อมั่น พอการโปรแกรมสบู่ไปอย่างเงี้ยมันก็เท่ากับสะท้อนเข้ามาหาตัวเราค่ะ เท่ากับที่เราให้กำลังใจตัวเองค่ะเพื่อนๆ ให้เรามีความรู้สึกมั่นใจว่า อ่ะ ของของเราเนี่ย มันเจ๋งเว้ยนะ มันดี อย่างพี่ก็มั่นใจเลยว่า เฮ้ย สิวเราเกิดมามันหาย ห้าเม็ดมันหาย เยอะกว่านั้นมันก็หาย เพราะสบู่ตัวนี้โรงงานก็ทำมาเพื่อปราบสิวโดยตรงค่ะนะ ด้วยความที่ความชอบส่วนตัวชอบทับทิมค่ะ นะ ชอบทับทิม เพราะเคยใช้ครีมเกี่ยวกับทับทิม แล้วทำให้ผิวพรรณของเราแบบดูเด็กอะ ดูมีออร่า แล้วสังเกตเลยเวลาเราแต่งหน้าอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ ผิวพรรณมันจะผ่องใสมากๆเลย เอาง่ายๆตามหลักพระพุทธเจ้าแล้วกัน คิดดีพูดดีทำดีอารมณ์ดีค่ะ แล้วก็ลงมือทำ แล้วก็ตั้งเป้าหมายว่า ถ้าหากว่าวันนี้คุณตัดสินใจที่จะมาขายของออนไลน์ ขายแบรนด์ไหนก็ช่าง เราจะมุ่งมั่นตั้งใจทำ เราจะแบ่งเวลาทำ เราจะไม่ออกนอกลู่นอกทาง เพราะเราต้องการมีรายได้มากขึ้น เราต้องการประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่เราตั้ง ให้เราออกมาหนึ่งละตั้งหน้าโปรไฟล์เป็นรูปเรา เท่าที่เราสวยตามที่เราสวยได้เนาะ ยิ้มถ่ายรูป หรือว่ามุมไหนก็ได้ที่เพื่อนๆมั่นใจ แล้วก็ออกมาถ่ายรูปคู่กับสินค้าทุกวัน อ่ะ เราอาจจะไม่ได้ระดับของซุปตา เราอาจจะสวยสัตว์ แต่ว่าให้ใจเรารู้สึกว่ามีความสุขอะกับการได้ถ่ายรูปคู่กับลูกของเรา เรารู้สึกว่าลูกของเราอะกำลังออกไปช่วยให้ใบหน้าของลูกค้าดีขึ้นนะ เนี่ย ให้เรารู้สึกแบบนี้ ไม่ว่าเราจะขายอะไร น้องจะขายอะไรอยู่ก็ช่าง ต่อให้มันขายดีขายปังเท่าไหร่ก็ไม่ใช่ ไม่เท่ากับคนขายออกมากินให้ดูทุกวัน ออกมารีวิวทุกวันอย่างนี้เนาะ แล้วการคบเพื่อนสำคัญมาก ถ้าเป็นไปได้ ไปหาคบเพื่อนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ ที่เขาสำเร็จแล้วที่เขาขายดีขายปัง มาไว้รอบกายเยอะๆ ถ้าเราติดตามคนธรรมดาทั่วไป เราจะไม่เห็นเป้าหมายในความสำเร็จนะ อย่างพี่นิดพยายามไปค้นหาเลยว่า ใครบ้างเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่ประสบความสำเร็จ เราอยากไปอยู่ใกล้เขา อยากไปเห็นเขาทำ อยากไปซึมซับความเก่งของเขา เผื่อวันหนึ่งไปยินดีกับเขา เผื่อวันหนึ่งเราจะได้เป็นแบบนั้น เชื่อว่านะ คนสำเร็จอ่ะ เขาไม่หวงนะ เขาคงไม่หวงความรู้หรอก หรือเขาไม่หวง ถ้าเราไปดีสักอย่าง เขาอาจจะไม่ได้คิดไม่ดีกับเราก็ได้นะ เพราะเราก็แค่อยากจะไปเห็นเขาว่าเขาทำกันยังไง เขาถึงขายดีถึงขายปัง ก็อยากทำได้แบบนั้น อยากมีเงินเลี้ยงดูครอบครัวนะ ครูบาอาจารย์มีสอนเสมอว่า ถ้าลูกอยากขายดี เห็นเขาขายดีก็ให้ยินดีกับเขา แล้วก็ไปอยู่ใกล้ๆเขา เขาจะพาทำ มันจริงเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนที่พินิจอะเริ่มขายของออนไลน์เนาะ ขายกับแม่ทีมแต่ละแม่ทีมที่เขาพาเราทำ เราเห็นเขาทำทุกวัน วันสุดท้ายเราก็ไปทำกับเขา เราก็ตั้งใจขยันขาย วันสุดท้ายเราก็ขายดีเหมือนเขา เห็นไหม เขาเรียกว่าเหมือนมันเนี่ยเพื่อนๆจะเรียนหนังสืออ่านกอไก่อะ อ่ะ สมมติว่าเราอ่านไม่ออก แต่เพื่อนสอนให้เราอ่านออกอะ นั่นแหละ เหมือนกัน การทำงานก็เหมือนกัน เอายกตัวอย่างเช่น พี่นิดเนี่ย เคยขายของออนไลน์มาก็จริง เคยได้กำไรหลากหลายหมื่นมาก็จริง แต่เราอยากรู้ว่าทำไงถึงจะมีเงินเก็บ ทำไงถึงจะมีเงินเก็บ อ่ะ ทำยังไงถึงจะหาเงินได้เป็นก้อน แล้วก็มีเงินเก็บเยอะๆ อ่ะ เนี่ยก็ถึงได้วิ่งเข้าหาคนสำเร็จนี่ไง นะ เขาก็สอนวิธีโปรแกรมจิตเรา ว่าให้เราโปรแกรมจิตยังไง แล้วก็คิดบวกยังไง ลงมือทำยังไง อารมณ์ดีแบบไหน ถึงจะไปถึงเส้นชัยได้ ระหว่างทางเจอทางขรุขระ เราจะปัดทางขรุขระนี้ให้เป็นทางเรียบได้ยังไง เนี่ย เราจะได้เคล็ดลับนี้ค่ะ จากพวกเขาค่ะ เนาะ เพื่อนๆก็ไปติดตามดูแม่ครูสิตา ครูลุงอาจารย์บัณฑิต หรือแม้กระทั่งพระอาจารย์ธรรมะต่างๆ เพราะพี่ก็มีสัจจะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะว่า ถ้าหากว่าเราสบายใจเราได้เงินเยอะขึ้นหรือแม้กระทั่งเราจะเข้าไปฟังธรรม ใช้บุญนำทางในการใช้ชีวิตการทำงานของเราจะราบรื่นมากๆ แล้วใจของเราจะสงบ เราจะมีความสุขต่างกับกันเลยค่ะ เรารู้สึกเลยนะ เพราะว่าในขณะตอนที่ จิตใจของเราสับสนนะขอบคุณที่ทำให้เราสับสนให้เรารู้ว่าเราต้องเข้าไปเรียนเพิ่มขึ้นนะ อ่ะหรือในขณะที่เราคิดว่าเราทำดีแล้วแต่ทำไมเจอแต่เรื่องแบบนี้อ่ะเราก็เข้าไปเรียนเราจะได้ปลดล็อกตัวเองได้อย่างเงี้ยค่ะ หรือบางทีเราขายดีขายเก่งอยู่แล้วแต่ทำไมอ่ะเมื่อไหร่หนูจะถึงเป้าหมายสักทีเมื่อไหร่ของที่หนูสต็อกอยู่หนูจะได้เงินคืน หนูก็ต้องไปเรียนรู้กับคนที่เขาเก่งๆทำได้จริงๆ เหมือนตัวพี่นิดเองเนี่ยสต็อกกล่องเท่าไหร่ก็ขายดีขายหมดพี่ทำเคล็ดลับนี้อาจจะไม่ได้เหมือนครูบาอาจารย์นะ อ่ะเพราะว่าแต่ก่อนเราไม่รู้จักกฎแรงดึงดูดหรอกนะแต่เราก็เคยขอบคุณโทรศัพท์นะ ตอนช่วงที่เราขายของดีๆมากๆอ่ะเราเคยขอบคุณบอกรักโทรศัพท์ด้วยโฮ้ย ตั้งแต่มีโทรศัพท์มาหาเงินได้เยอะมาก นึกถึงตอนที่ว่าตอนนั้นนม เงินซื้อนมลูกยังไม่มีเลยแต่ตอนนี้โหแม่งขอบคุณรักเขาจนมาเรียนรู้ครูบาอาจารย์เขายิ่งขอบคุณหนักกว่านั้นค่ะ หรือแม้กระทั่ง ขอบคุณสินค้าบอกรักสินค้า ก็เคยขอบคุณนะแต่อาจจะไม่ขอบคุณบ่อยแต่ทุกวันนี้รู้จักคนสำเร็จเขาบอกให้เราขอบคุณก่อนยิ่งได้รับ จะทนมาก พี่สวดคาถาแม่นางกวักล่ะก่อนเนี้ยที่จำได้เนาะสวดคาถาแม่นางกวักขอพรองค์พ่อพระพิฆเนศว่า ขอให้หนูขายดีขายหมดภายในหนึ่งเดือนหนูจะขยันตั้งใจทำและพี่ก็ขยันตั้งใจทำมากๆเลย จิตของพี่ไม่ได้คิดเพื่ออยากได้เงินนะ พี่ขายของเนี่ย เพื่ออยากจะให้คนคนนั้นสมมติว่าพี่ขายสบู่ล้างหน้าขายกันแดดขายสบู่ขายครีมใช่ไหมอ่ะหรือขายดีท็อกขายผงซักผ้าขายกระเป๋าขายน้ำหอม พี่รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าคนคนนั้นน่ะเขาได้ใช้สินค้าของฉันเนี่ยเขาจะหายแน่นอนเพราะฉันใช้หาย แล้วเขาจะใช้ดีเขาจะกลับมาซื้อแล้วซื้ออีกซื้อซ้ำ แม้กระทั่งเห็นเห็นใครขายดีก็รู้สึกเฮ้ยอนาคตเราจะเป็นแบบนี้เอาแบบนี้ยินดีด้วยนะถ้าเราไม่อิจฉาเลยค่ะ ไม่อิจฉาไม่ได้เสียใครเลยรู้สึกว่ายินดีด้วยนะเราจะไม่ไปพูดนินทาลับหลังอะไรก็ไม่เอาแล้วนี่ค่ะ นะ ก็ไปเห็นแล้วแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยเราก็ทำได้นะ วันหนึ่งเราจะส่งของเยอะแบบนี้กันนะให้เราคุยกับตัวเอง วันหนึ่งนะ เราจะส่งของเยอะแบบนี้กันนะ วันหนึ่งนะ ฉันจะพาเธอไปซื้อทองใส่ วันหนึ่งฉันจะพาเธอไปออกรถ ฉันจะทำให้ครอบครัวฉันมีความสุขสบายให้ได้ เราจะมีเงินสร้างบ้านเป็นของตัวเองซื้อที่เป็นของตัวเอง จะพา ฉันจะมีเงินให้พ่อให้แม่ตามเป้าหมาย อ่ะหรือว่าเราจะกลับไปอยู่ต่างจังหวัดกันนะ ขอบคุณห้องเช่านะฉันรักเธอนะฉันแบ่งบุญให้นะเจ้าที่เจ้าทางช่วยส่งให้เราให้เรามีโชคมีลาภมีเงินก้อนใหญ่ อ่ะ ได้กลับไปอยู่ต่างจังหวัดเธออยากได้เท่าไหร่ก็ระบุขอให้เราได้นะมีเงินแสนมีเงินล้าน หรือมีเงินสิบสองล้านเพื่อกลับไปอยู่ต่างจังหวัดเธอนะ อย่างพี่เนี่ยเขียนเป้าหมายหมดเลยอะว่า อนาคตข้างหน้าเราจะให้เป็นแบบนี้แบบนี้ เขียนจนหมดเลยนะ พอเรานึกถึงเป้าหมายทีใดใจมันจะฟูขึ้นมาทันทีเลย นี่ไม่บอกใครนะคุณเขียนเอาเองค่ะเป็นความลับ คุณอยากได้อะไรอ่ะ ในวันข้างหน้าเขียนเขียนเขียนเลย พอนึกถึงเป้าหมายคุณจะยิ้มได้เลยพูดถึงเป้าหมายนะ อย่าลืมเป้าหมายตัวเองที่ตัวเองตั้งไว้ เออ ให้จำไม่ชัดเจนเลยอะ เป้าหมายจริงๆคุณต้องการอะไรอะทำเพื่อแม่คุณเหรอ ทำเพื่อสุขภาพคุณเหรอ วันนี้เราจะเก็บตังค์เพื่ออะไรอะ เราก็เขียนใส่ออมสินไว้ด้วย เขียนใส่สมองเราด้วยว่า เนี่ยจะเก็บตังค์ไว้ดูแลสุขภาพนะ ใช้ไม่ได้ก็บอกตัวเอง จะเก็บตังค์ไว้ซื้อสบู่ล้างหน้ามาใช้มาขายนะ ไม่ใช้ก็ไปหาเพิ่มอีก หรือถ้าไม่อยากให้สมมติว่ามีลูกอยู่พี่นิดนะมีลูก ทำไมต้องหาเพิ่ม บางทีเงินสองร้อยมันยังไม่พอเลย เราก็ต้องช่วยแฟนหาจริงไหม อ่ะ